ก็ ก็ ก็กราบสวัสดีนะเพราะว่า อยู่กับช่องลูฟี่ขี้เกียจฮะกูดึงมาค่าหัวรถ วันนี้เราจะมารีวิว ผลยางนะครับ นี่นะ นี่ผมปลดล็อกหมดแล้ว ส่วนไอ้เกียร์สองน่ะโอ้สูภาษาอังกฤษนี่ผมอ่านไม่ได้นะ ผมเอาเป็นเกียร์สองกัน มันเป็นเกียร์สองนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจำกัดหรือไม่จำกัด ถ้าไม่จำกัดดิเกมดี เกมดีมีคุณภาพ เฮ้ย กูเดินปืนเหรอเนี่ยครับนี่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้แบกไม่ใส่หมวกลูซี่นะครับ วิธีการสอนผมสอนไปแล้วนะครับ มา damage แรก ปึ๊บ มา แปดสิบแปดจุดสองนะครับเนี่ย แปดสิบแปดจุดสองมาเดี๋ยวผมลองใหม่อะ มองทันไหม แปดสิบแปดจุดสอง ขออภัยกับเสียงรบกวนอยู่ข้างนอกนะครับดูนะ skill สอง ยาเฮ้ย หมัดปืนบาซูก้านะครับยางยืด นี่ครับหนึ่งสองเก้าจุดสามครับเอาใหม่นะ หนึ่งสองเก้าจุดสาม ปุ๊บ เนี่ยเนี่ยครับ skill ที่สี่เป็น หมัดปืนกลยางยืดนะครับ อัดสองเลย มา เอาเป็นเกียร์สองเลยนะครับ เขื่อน นี่นะครับมันจะมีเสียงปุ๊บ เท่าไหร่นะ แต่เอาดูใหม่นะครับพวกมันเร็วมากเลย แต่เพื่อเครื่องผมมันช้ำก็เลยดูได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสองนะครับ หนึ่งหก จุดเก้านะครับ แรงนะเนี่ย ส่วน skill หมัดปืนกลนะครับตัว มัน skill ก่อนนะ ลองก่อน ยังมันเถื่อนมากเลยครับ ถ้าไปตบบอสทั้งโลกนี่ผมต้องตัดหลายคลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเข้ามาเซิร์ฟเดินนี่วะ นี่นะครับดูนะ ทีละเท่าไหร่ ต้องให้มันยิงปาด skill มาก่อน อ้าวช้าจัง นี่นะครับ ทีละสิบสามจุดสี่นะครับนี่ค่าผมผม นี่พวกผมไม่ได้อัพตันนะ สายหมัดนะ สิบสามจุดสี่นะครับ สิบสามจุดสี่ ทำไมนะใช่ไหม เออสิบสามจุดสี่ เถื่อน แต่ผมขอจัดการนะครับ เฮ้ย มาแบกใส่หมวกนะครับใส่หมวกลูซี่ ผมลืมเลย damage แรงนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสอง เหมือนเดิม ออกมาก็เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นสายหมัด สายหมัดและสายดาบอ่ะ ที่ปากอันนี้ด้วย ผมจะตัดตอนมันตายเลยนะครับ นี่นะครับ ตายแล้วนะครับ แต่ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอตัวลานะครับ บ๊ายบาย